โอ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
เอารอก่อนนะ เดี๋ยวเอากล้วยมาให้
อ่ารอโอ้ย
ว้า
โอ้ยรอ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  โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ศูนย์อนุรักษ์ควายไทยสุพรรณบุรีนะครับ
ต้องมีบางระจัน
อืมแต่แต่ดูบรรยากาศสิ พายุพายุลมพัดแรงฝนจะตกไหมเนี่ย เราจะเจอฝนไหม ไปเข้าไปข้างในกัน
อันนี้บัตรค่าเข้าผู้ใหญ่สามสิบเด็กยี่สิบบาท
อ่ะ ผู้ใหญ่สามสิบเด็กยี่สิบบาท
ไปแล้วครับ
แล้วถือร่มมาทำไม
ไป ฮะ
ทำไมถือร่มมาทำไม
ก็ถือเพื่อ
เพื่อฝนตกไง ไหน ควายอยู่ไหนดูสิ
เขาจะตกแบบลมพัด
เฮ้ยพญานาคราช
ไหนไหนไหน
ไหน
พญานาคเหรอ
พญานาคราชเหรอ
อ๋อ
มีรูปปั้นพญานาค
นี่บีมเขาชี้ให้ดูพญานาคอุ้ยพายุมาแล้วพายุมาแล้วไปแล้วลบลมลบลม
บางลาจันบางลาจันบาง
บักละจัน นี่เขามาฮะเขามีจุดถ่ายรูปเอาหน้าโผล่มาเออขี่ควายขี่ควาย แต่ตอนนี้ เรายังไม่เจอควายเป็นๆเลยนะแม่บี
ไปครับเราไปชมดูข้างใน
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่ตัวใหญ่ขนาดนี้
นี่ควายธนู ควายธนูบีม
ควายธนูเป็นของ
ของขลังของขลังไง
เป็น ถ้าควายความจริงอะควายธนูต้องมียันรอบตัวมันอันนี้ไม่มี
เหรอ อ่ะควายควิดควายควิดควายควิด
มีควายครับ
ทำไมไม่มีคนเลยอะแม่บี
เสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะวันธรรมดามันคนน้อยครับ
เหรอ ได้กลิ่นไอของกลิ่นควายแล้ว โอ้ลมเย็นสบายมีสลิง ห้อยไปตรงนู้นใช่ป่ะ
หรือว่าที่ฝึกทหาร
ที่ฝึกทหารเหรอ อืมอ๋อมีให้อาหารปลาตรงนี้ให้อาหารปลาครับ
มีสะพานเดินใช่ไหม
อ่าสะพาน
ไม่ไม่เห็นไม่เห็นคนสักคนเลย
ใช่เรายังไม่เจอใครเลยอะตอนเนี้ยเฮ้ย วัว เฮ้ยวัวตรงเปอะ วัวนอนอยู่นะ
ไหน
ตรงเปตรงตรงเสา เขาล่ำเขาผูกเชือกอยู่ตรงเสา
นี่ของมันสายเดิน
อุ้ย นั่นมันลูกปั้น
วัว
ลูกปั้นลูกปั้น
ลูกปั้นเนาะ อุ้ย
นี่แบบบ้านสมัยเก่า
วัวจริง นั่นน่ะนอนตาเบลเบล
บ้านสมัยเก่า
บ้านทรงไทยบ้านทรงไทย
ยกสูงต้องยกสูงนี่นะ
อ่ะใครจะให้อาหารปลาก็ให้ได้นะครับเดินข้ามสะพานไม้นี้ไปให้อาหารปลา
แต่วันนี้แปลกแฮะไม่มีคน
วันนี้เรามาวันจันทร์วันธรรมดาคนอาจจะน้อยครับหุย ตอนนี้เราเจอแล้ว เป็ด กับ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 อุ้ยป๋าทำเสียงเขาหนีหมดเลยอะ กับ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 
ก็ป๋าบอกให้กลับเขาก็กลับไง
เป็ดบอกไปดีกว่ากับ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 ตอนนี้เราก็เดินต่อไปเรื่อยๆเหมือนมาเข้าค่ายลูกเสือเลยครับผม โอ้เราเจอแล้วครับร้านกาแฟ ร้านกาแฟ นี่ไงควายเต็มเลยอยู่ในคอก โว้
อุ้ยเขาใหญ่มากเลยอะ
ควายเล่นน้ำ ควายเล่นน้ำอยู่ ขึ้นมาแล้วขึ้นไปตัวหนึ่งนี่ตัวที่สองกำลังเดินขึ้นไป
โอ้โหกินกินควายชัดๆเลย <laughs> จอด
อ่า กินกินแรงหน่อยเขาชอบเล่นน้ำขี้โคลน พอสถานการณ์โควิดอะที่เที่ยวหลายๆที่ที่ป้าไปเนี่ยไม่ค่อยมีคนนะ
คนน้อยลง
แต่พอ
บีมดูดีๆนะ นี่ เขามีร้านกาแฟนะซื้อน้ำซื้ออะไรมานั่งกินได้แล้วแล้วควายก็ว่ายน้ำมาหาเรา
น้องบีมกลัวตะข่าย
นะบีมนั่งดินั่งได้
มันพังอ่ะ
นั่งได้
ไม่พัง
มันขาด
ไม่ขาด
อุ้ย
วิเขาเรียกควายให้เราเขาบอกให้อาหารได้
เอาไปซื้ออาหารดีกว่า
ไปซื้ออาหารมารอเร็ว
น้องบีมไม่น้องบีมกลัว
วิมาแล้ว ควายมาแล้ว มาเร็ว ไปดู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 เขาว่ายน้ำเขาว่ายน้ำ เฮ้ยนึกว่าไม่มามาด้วยอ่ะ เขาฟังรู้เรื่องอ่ะ บีซื้อมาเยอะๆเออเขาได้พอกิน มาแล้วครับมาแล้วครับวันนี้ควายกำลังว่ายน้ำมาหาเราแล้วครับ
นึกว่าจะไม่มา
เขาเรียกให้เขาเรียกให้
ต้องย้ายที่อ่ะ มาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเขาฉลาดเนอะ เขารู้จักชื่อเขาด้วยอะ อะไรนะ
เขาปีนขึ้นมาได้นิดหนึ่ง
จริงเหรอเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
เอารอก่อนนะเดี๋ยวเอากล้วยมาให้
ปีนได้
อ่ารอโอ้ย
ว้า
โอ้ย รอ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 
รอแป๊บนึง ได้ค่ะ
ตัวนี้ตัวเมียตัวผู้ครับ อ๋อตัวเมีย
โอ้หิวหิวเร็วเลยเร็ว
ว้า
ไม่ต้องกลัวบีม
ว้าว
โหเท่อะ
เก่ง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 
เดี๋ยว
ตัวนี้อิ่มแน่มามาตัวเดียวสบายบีมให้เขาบ้างดิ ฮะเอาเอาครับมาเลย อ่า บีบีบีต้องซื้อไม่กล้วยไม่พอหรอก
ให้สอนให้กินเปลือกไปด้วย
เขาฉลาดไง ตอนนี้มาหนึ่งตัวครับ
โอ้โหกิน
เลียดูดิ
โอ้ยตัวใหญ่มากเลยแต่เขาไม่ปีนนะเขาไม่ปีนขึ้นมา
ลิ้น กินได้แค่นี้เขาบอก
อืม
แบบขึ้นมาแบบ
โอ้อร่อยมากๆเลยแม่บีคุ้มค่าจริงๆเลยที่ว่ายน้ำมาหา
กินคนเดียวเลย
บีมดูแววตาเขาดิบ้องแบวมากเลยอะ
เหมือนข้าวโพดเลย
เขาฉลาดเนาะ
กินเหมือนข้าวโพดเลย
อ่ะ นะ อีกตัวกำลังว่ายน้ำมาแล้วครับ
ป้ากินเหมือนข้าวโพดอ่ะ
มาฝนตกพอดีดีนะเราเดินถึงที่หมายแล้ว มาแล้วครับอีกตัวหนึ่ง ว่ายมาท่ามกลางสายฝนครับ ตัวนี้ให้เขาพอแล้ว เดี๋ยวให้ตัวนี้มั่ง น่าจะตัวเมียทั้งคู่น่าสงสารนะเขาอยากจะกิน <laughs> เอาอีกเอาอีกสองร้อยครับ
เอามาเร็ว
เนี่ย
นี่อีกตัวมาแล้ว
โอ้ตัวนี้กินเรียบร้อย
อ่าให้แม่ให้บีมนั่งดู
อันนี้มันไม่มีลูกช่วยอ่ะ
รอรอก่อนนะครับรอก่อนนะครับเออรอก่อนรอก่อนรอก่อน
ถ้าขี่ได้นี่
โอ้ไปขอแม่ไปขอแม่ไปไหนอะกลับแล้วอะ
ถ้า
ไปไหนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป
รอก่อนรอก่อน
ถ้าขี่ได้เหมือนบางระจันเลยนะ
อ่ะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่ง
ป๋าป๋าซื้อกล้วยเพิ่มแต่ควายรอเราไม่ไหวควายไปแล้ว
เดี๋ยวเรียกไม่เดี๋ยวเอากล้วยให้ดู
<laughs> ฉลาดนะกินเสร็จไว้กลับเลยเฮ้ยพูดเรียก
มาเร็ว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 เนี่ย
มาเร็ว
นี่นี่นี่ แม่แม่บีเรียกกลับมาอีกแล้ว <laughs> มาเร็วอุ้ยบี ไอตัวนู้นก็จะมานะ
มาเร็วมาเร็ว
มาเร็ว มาเร็ว
ว่ากล้วยจะมาเร็ว รอก่อนนะเดี๋ยวกล้วยมา
มาเร็ว
แต่กินจนอ้วนอะดูท้องดิ กลับมาอีกรอบนึงครับ โอ้ยอุ้ย
อย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อบีเขา เขาเอาเอาขาเนี่ยเหยียบตรงไม้
ป๊าป๊า
อ๋อ
เพื่อที่จะยืน
ป๊าป๊า
ครับ
ลูก
อ่าอีกตัวหนึ่งจะมา
เอารอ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 
รอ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 เราซื้อกล้วยเพิ่มอีกสองร้อยเมื่อกี้ให้หมดไปถุงนึงฝนตก เลยเลยขาดตอนเลย
ให้บีมมันนะ
ตอนนี้ฝนซาแล้วบีมเรียกดิบีม เดี๋ยวบีมลองเรียกเลยทำทำเสียงมาเนี่ยเมื่อกี้ทำเสียงมาเมื่อกี้มาเร็ว
มาเร็ว มาเร็ว
มาเร็ว
มา
มาเร็ว นู่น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 นี่เออ
อ๋อตัวนี้เขาแก่แล้วเขาไม่กินเขาบอก
อ๋อตัวนี้ เขาไม่ปีนเหรออ๋อ ไม่ปีนอาบีต้องให้ที่น้ำ
แก่แล้ว
อายุเยอะอายุเยอะ
อ้าวงำงำงำ
ปีนไม่ไหว
อ่าถึงไม่ไหว
ดู โอ้นี่พี่ป้าเขาบอกตัวนี้ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าปีแล้วครับตัวนี้กินช้าหน่อยกินแบบ slow slow
อ่าเขา อายุเยอะ เออ
อืม น่าจงจานน่าจงจาน ต้องขยับขยับตามครับ
เขาว่าเลื่อนไปตามน้ำไง
<laughs> อืม ฟันขาวเลยดูดิ โอ้ เก่งเก่งเก่งอายุยืนอายุยืน เออเลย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  ดูสิเขาไม่ยอมว่ายน้ำไปหาเรา เขาเขามีอาหารของเขาในคอกเขาเนี่ย อ้าวอ้าวอีกตัวหนึ่งไม่ได้ล่ามอ่ะ
ลูกมัน
จะควิดแล้วเบ้า
ไม่ผิดหรอกบีมเดินดีๆนะระวังเหยียบน้ำเอา
เปลี่ยนลูก
โอ้นี่ใกล้ใกล้ชิดมากครับ เอ้า อ่าเด็ดแบบนั้นแหละ ไม่กินน่ะ ไม่หิวอ่ะกล้วยไง
ไม่กินไม่กิน
บีบีให้ตัวอื่นให้ตัวอื่น ตัวอื่นอาจจะกิน
อุ้ย
อ้าวตัวนี้กินน่ะ
ที่มันว่ายน้ำไม่หาบี
ใช่เหรอ
ใช่มันจำลิ้นมันได้
เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหโหโหค้างแล้วค้างแล้วค้างแล้ว
ไปเลย
อุ้ยตัวนี้ใหญ่มากเลยอะโอ้ อาน่าคันนี้ยืนง่ายแล้ว ควายบอกทำไมไม่มาให้ตรงนี้ตั้งแต่แรกล่ะเนี่ยยืนได้อ่ะอืม
ใครจะไปรู้ล่ะ
อืม กินแบบว่า unlimited ต่อเนื่องสบาย
หมด
เอามามิมดู
เนี่ยตอนนี้เราก็ให้อาหารควายเสร็จแล้วแล้วน้องควายตัวแรกที่มากินอาหารนะโหมองเราตาแบบว่า
โอ้ยตายเจอ
น่าสงสารอืมโอเคสำหรับทริปนี้ก็สนุกสนานมากมายเดี๋ยวเราสามคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.